สวัสดีครับทุกคน The Frank นะครับผม วันนี้นะครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของชินโจเทสึนะครับผมก็เป็นคนที่ 3 แล้วนะครับของทีม AL4 นะครับผมคนต่อไปก็ไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะว่าเป็นใครนะครับโอ้โห ขอโทษที่กักกันไว้นานด้วยนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราเรียงตามไทม์ไลน์เนาะ ก็คลิปหน้าก็ไม่ต้องบอกแล้วกันนะว่าเป็นใครก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเอาวันนี้นะครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของชินโจเทสึนะครับไปดูกันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย ชินโจเทสึนะครับเขาเป็นหนึ่งในทีม AL4 นะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นอันดับ 2 ของทีมเลยนะครับเป็นเพื่อนกับไคและเลนมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ clan ที่เทสึใช้นะครับก็คือ clan Dark Irregular นะครับเป็น clan ที่เกี่ยวกับพวกภูตผีแวมไพร์แล้วก็ succubus อะไรประมาณนี้นะครับจุดเด่นก็คือมีการ soul charge ที่เยอะกว่า deck อื่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพลังที่รุนแรงนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับว่า 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของชินโจเทสึเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 10 When the Ripper การ์ดเกรด2 Power 9,000 shield 5,000 auto เมื่อลงช่อง Vanguard หรือ rear guard counter blast 2เลือก retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าคู่แข่ง1ใบ When the Ripper นะครับเป็นเกรด2ที่เรียกได้ว่าเทสึเนี่ยใช้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับเพราะว่ามี skill ในการ retire นะครับผม ที่ skill มันค่อนข้างจะหลุดออกมาจาก concept deck นะครับผมแต่ก็เป็นตัวที่ดีนะครับได้เคลียร์บอร์ดตัวที่แบบว่าอยาก retire นะครับผมถ้า retire เกรด2ก็ได้ตัด intercept ของคู่แข่งด้วยถ้า retire เกรด1ก็ตัด boost ไปด้วยก็ค่อนข้างจะดีนะเป็นตัวที่ถึงมันจะหลุดออกมาจาก concept deck ที่เน้นการ soul charge ก็เถอะแต่ว่าถ้าแบบว่ามีตัวนี้ไว้ตัดบอร์ดมัน ก็ดีเหมือนกันนะครับผมทำให้ Gwen the Ripper นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 10 เลย อันดับที่ 9 Dark Soul Conductor การ์ดเกรด2 Power 8,000 shield 5,000 auto เมื่อการนี้เข้าสู่ช่องการ์ด soul charge 2ใบ Dark Soul Conductor นะครับเป็นเกรด2อีกใบที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากสำหรับ deck Dark Irregular นะครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดเนี่ยไม่ว่าจะมาจากมือหรือมาจาก ช่อง rear guard จากการ intercept ก็ตามนะครับก็ได้ soul charge 2ใบนะมันค่อนข้างจะดีเพราะว่าช่วยในการ soul charge ด้วยแล้วก็สามารถเอามาโจมตีก่อนก็ได้นะครับผมพอตีเสร็จก็ turn ต่อไปก็อาจจะมาเสพทิ้งก็ได้นะครับหรือว่าเสพตอนไหนก็ได้นะครับผม เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเพราะว่าช่วย support ในการเพิ่ม soul ได้ดีมากแล้วก็เอามาโจมตีได้ด้วยนะครับผมทำให้ Dark Soul Conductor นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 9 เลย อันดับที่ 8 จักรพรรดิแมลงวันเบลเซบับการ์ดเกรด3 power 10,000 call Vanguard ถ้าใน soul เรามีการ์ด 8 ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 1,000 auto Vanguard เมื่อการ์ดนี้โจมตีถ้าใน soul มีการ์ด 6 ใบหรือมากกว่า counter blast 2เลือก rear guard 2ใบ power เพิ่มขึ้น 3,000 จนจบ turn ราชาแมลงวันเบลเซบับนะครับปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ภาคแรกตอนที่ 60 เลย ตอนนั้นเทสึสู้กับคามุยเลย เป็นการแข่งชิงแชมป์ระดับประเทศเลยนะครับผม คือเป็นตัวที่ค่อนข้างแปลกจากตัวอื่นนิดหนึ่งก็คือตัวเบลเซบับเนี่ยจะไม่มี skill ในการเพิ่ม soul นะครับ แต่เปลี่ยนไปบวกพลังให้กับ rear guard แทนนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ว่าตัวมันเองไม่มีการเพิ่ม soul เลยทำให้พวก rear guard ที่มีเพิ่มพลังจากการเติม soul เนี่ย พลังจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เลยมองว่ามันผิดคอนเซ็ปต์ไปนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็ใช้ได้นะครับ มีบวกพลังนะครับผม ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมทำให้จักรพรรดิแมลงวันเบลเซบับนะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 8 เลย อันดับที่ 7 Steel Vampire การ์ดเกรด3 Power 10,000 Auto Vanguard เมื่อต้น Main Phase Soul Charge การ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 2,000 จบ turn Act Vanguard rear guard counter blast 5 Soul Blast 8 เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบนำมาวางบนช่อง Vanguard เมื่อเข้าสู่ช่วง End Phase คู่แข่งเลือกการ์ดจาก soul 1ใบนำมา ride Steel Vampire นะครับปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ตอนที่ 32 ตอนนั้นเทสึสู้กับไอจิเลยนะครับผมเป็นการแข่งระดับประเทศนะแล้วก็เป็นตอนที่เปิดตัวดาร์กอิริกูด้าด้วยคือเท่จัดๆนะครับคือตบไอจิเลยเป็นขี้เลยนะครับผมและตัว Steel Vampire นะครับมี skill counter blast 5 soul blast 8เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบนำมาวางเป็น Vanguard จนจบ turn นะครับผมคือณตอนนั้นอ่ะยังใช้กฎเดิมอยู่ก็คือถ้าเราจะการ์ดจากมือเนี่ยถ้าเราเป็นเกรดอะไรเนี่ยเราจะการ์ดได้แต่เกรดนั้นหรือเกรดที่ต่ำกว่า สมมติเราไปอยู่เกรด0เนี่ยเราก็จะการ์ดได้แต่เกรด0เท่านั้นนะครับผมใช้เกรด1ขึ้นไปมาป้องกันไม่ได้คือถ้ากด skill ของ Steel Vampire แล้วเอาเกรด0มา ride เนี่ยเราก็จะไม่สามารถปา Perfect Guard จากมือได้นะครับเพราะว่า Perfect Guard เป็นเกรด1ใช่ไหมโอ้โหคือโหจะจัดเลยแต่ตัวเนี้ยมีข้อเสียก็คือถ้าในสนามของคู่แข่งนะตอนนั้นน่ะมีแต่การ์ดที่เกรดสูงๆเนี่ยตัวเนี้ยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมคือมันก็การ์ดได้เหมือนเดิมมาแหละมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมแต่ถือว่าเป็นตัวที่กด skill ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าไอการ counter blast 5ไอการ soul blast 8เนี่ยครับคือทำได้ง่ายๆแล้วเพราะตัว deck ดาร์กอิกูล่าก็มีการเติม soul ที่เยอะอยู่แล้วนะครับทำให้กด skill ง่ายนะครับแต่ต้องดูณตอนนั้นว่าสนามของคู่แข่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมถ้าเป็นแต่เกรดสูงๆตัวนี้ก็ไม่เหมาะจะ ride สักเท่าไหร่นะครับผมทำให้ Steel Vampire นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 7 เลย อันดับที่ 6 โดรีนเดอะทัสเตอร์การ์ดเกรด1 power 6,000 shield 5,000 auto rear guard ใน main phase เมื่อการ์ดเข้าสู่ soul คุณการ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 3,000 จะจบ turn โดรีนเดอะทัสเตอร์นะครับเป็นการ์ดเกรด1ของ Dark Irregular ที่ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ใช้ยาวด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อเกิดการเข้า soul ใน main phase นะครับตัวโดรินเดอะทัสเตอร์เนี่ยจะพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ตลอดนะครับเข้า1ใบบวก 3,000 เข้า2ใบบวก 6,000 เข้า3ใบบวก 9,000 คือบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับใน main phase คือเป็นตัวที่โคตรแรงนะครับผมจะเอามา boost ก็ได้นะครับจะเอามาตีก็ได้นะครับคือ คือพลังคือมันแรงมากเลยนะครับผมยิ่งถ้า deck เราใส่ stand trigger นะครับ แล้วก็เอาโดลินเนี่ยเปิดก่อนนะครับผม แล้วก็เอา Vanguard โจมตีแล้วเช็คได้ stand trigger เนี่ยเอามาตีต่อโอ้โหบอกเลยว่า กันยากมากๆเลยนะครับ ต้องใช้การ์ดในมือมหาศาลในการป้องกันโดลินนะครับผมทำให้โดลิน The Truster นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 6 เลย อันดับที่ 5 Dark Lord of Abyss การ์ดเกรด3 Power 11,000 Act Vanguard Limit Break Counter Blast 2 Soul Charge 2 การ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 1,000 ตามการ์ดใน soul Call Vanguard rear guard ถ้าไม่มีการ์ด clan Dark Irregular ในช่อง Vanguard หรือ rear guard การ์ดนี้ Power -2,000 Dark Lord of Abyss นะครับปรากฏใน Cardfight Vanguard ภาคเอเชียเซอร์กิตตอนที่ 12 ตอนนั้นเทสึสู้กับคามุยเลยนะครับผม skill ของตัว Dark Lord of Abyss เนี่ยก็จะเหมือนอาร์มอนนะครับที่จะบวก 1,000 ตามการ์ดใน soul นะครับแต่มีค่า cost เพิ่มขึ้นคือ counter blast 2นะครับผมแต่ว่าแลกกับการที่ต้องจ่าย counter blast นะครับจะมีการ soul charge เพิ่มให้ 2 ใบนะครับผมแล้วก็จะตีค่อนข้างจะแรงมากนะครับผมทำให้ Dark Lord of Abyss นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 5 เลย อันดับที่ 4 ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนการ์ดเกรด3 power 10,000 call Vanguard ใน turn คุณการ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 1,000 ตามการ์ดใน soul Act Vanguard counter blast 1เลือก rear guard ของเรา1ใบนำเข้า soul คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง1ใบ ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนนะครับปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ตอนที่ 32 เลยตัวอาร์มอนนะครับเป็นเหมือนร่างอวตารของเทสึเลยเพราะว่าเทสึใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ skill เก่งมากๆเลย เพราะว่าตัวอาร์มอนเนี่ยใน turn เราเนี่ยจะบวก power 1,000 ตามการ์ดใน soul ใช่ไหมแล้วก็การบวก power เนี่ยไม่ต้องจ่ายค่า cost เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับผมคือเข้า turn ปุ๊บก็บวกพลังตามการ์ดใน soul เลยนะครับผมยิ่งระยะยาวตัวอาร์มอนเนี่ยพลังก็จะยิ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมแถมมี skill counter blast นำ rear guard เราเข้า soul นะครับแล้วก็เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเหมือนเราได้แลก rear guard กันนะครับแลกกัน retire นะครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยจะเข้าไปใน soul แล้วทำให้อาร์มอนเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทำให้ตีแรงมากๆเลยนะครับผมทำให้ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนนะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 4 เลย อันดับที่ 3 No Life King Death Anchor การ์ดเกรด3 Power 10,000 call Vanguard ถ้าใน soul เรามีการ์ด8ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 1,000 auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น main phase soul charge การ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 2,000 จบ turn auto Vanguard เมื่อการ์ดนี้โจมตีนำการ์ดใน damage ที่หงายหน้า 5 ใบเข้า soul การ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 10,000 critical บวก 1 จบ turn นำการ์ด5ใบบนสุดของการ์ดลง damage zone ของคุณ No Life King Death Anchor นะครับ ปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ภาคเอเชียเซอร์กิตตอนที่ 33 นะครับผม ใครที่เล่นภาค V อยู่ก็อาจจะคุ้นนะครับ แต่ว่าภาคธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเป็นการ์ด PR นะครับผม ใครเคยมีก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผม เออ มันไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าไทยหรือเปล่านะครับผม No Life King Death Anchor นะครับ เป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งแต่ก็มีเงื่อนไขที่เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็คือถ้าใน soul มี8ใบก็ยืน1-1ได้นะครับผม แล้วก็ไอ้ skill สุดท้ายแหละที่ผมมองว่าเก่งแต่เงื่อนไขเยอะเหมือนกันก็คือต้องเอาการ์ดที่หงายหน้าใน damage 5ใบเข้า soul แล้วก็บวกหมื่นบวกคีใช่ไหมเออ คือต้องหงายหน้าด้วยนะ คือไม่สามารถใช้ counter blast เลยถ้าจะเล่นตัวเนี้ยนะเออ แต่ว่ามันก็ตีแรงอยู่นะ ตีบวกหมื่นบวกคีได้ตลอดด้วย เออ มันก็ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ต้อง5 damage ด้วยนะฮะ เป็นอีกตัวที่เก่ง แต่ว่าเงื่อนไขเยอะแล้วก็คือต้องปิดให้ได้ถ้าจะได้ตัวนี้เพราะว่า พอจบ turn เนี่ยต้องเอาการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ดเนี่ยลง damage คือผ่าน deck ตัวเองแบบมากๆอ่ะตัวเนี้ยเออแต่เป็นอีกตัวที่เก่งนะ เพราะว่าตีบวกคีได้นะแถมตีแรงด้วยนะครับผมทำให้โนไลคิงแดนแองเคิร์นะครับ มาอยู่ที่อันดับที่3เลย อันดับที่2ราชันหน้ากากดันเทเรียนการ์ดเกรด3 power 11,000 auto break ride การ์ดนี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้นเลือก rear guard 3ใบ power เพิ่มขึ้น 1,000 ตามการ์ดใน soul auto vanguard เมื่อการ์ดนี้โจมตี vanguard soul charge การ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 1,000 จนจบการต่อสู้ call vanguard rear guard ขุนนาง ถ้ามี unit clan อื่นในสนามการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีได้ ราชันหน้ากากดันทเลียนนะครับปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ภาค Link Joker ตอนที่ 25 ตอนนั้นเทสึสู้กับใครที่เล่น Link Joker ครั้งแรกเลยนี่ตัว test deck เลย ตัวดันทเลียนเนี่ยผมมองว่าเป็น break ride ที่ค่อนข้างจะเก่ง เพราะว่านอกจากจะบวกตัวเอง 10,000 แล้วก็คือเรียก rear guard 3ตัวเนี่ยบวก 1,000 ตามการ์ดใน soul ซึ่งดาร์คริกูล่าเนี่ย soul charge เยอะอยู่แล้วทำให้ rear guard ที่บวกพลังเพิ่มไปเนี่ยน่าจะตีแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือเราต้อง control board ตัวเองให้ดีนะครับผมถ้าเจอพวก clan ที่ยุ่งกับบอร์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือต้องคิดเยอะๆหน่อยเออให้เราบวกพอ break ride แล้วอ่ะต้องเลือก rear 3ตัวบวกพลังให้ได้ให้ครบอะครับ คือมันต้องคิดนิดนึงประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าไม่เจอ clan ที่ยุ่งกับบอร์ดเนี่ยโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าเก่งนะครับผมแล้วก็ rear guard ที่บวกพลังมานี่คือตีขี้แตกขี้แตกแน่นอนนะครับผม ทำให้ราชันแห่งหน้ากากดันเทเลียนนะครับมาอยู่ที่อันดับที่2เลย อันดับที่1ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนรีเวิร์สการ์ดเกรด3 power 11,000 act vanguard limit break เลือกล็อก rear guard ของเรา1ใบการ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 1,000 ตามการ์ดใน soul ถ้าการ์ดใน soul มี 6 ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้บวก1 critical call vanguard ถ้าใน soul เรามีขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนใน soul การ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 2,000 call vanguard rear guard ขุนนางถ้ามี clan อื่นในสนามการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีได้ ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนรีเวิร์สปรากฏตัวใน Cardfight Vanguard ภาค Link Joker ตอนที่ 30 ตอนนั้นเทสึสู้กับเลนเลยเป็นศึกเพื่อนรักที่โคตรมันนะครับผมตัวอาร์มอนรีเวิร์สเนี่ยครับผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับผมเพราะว่า เราแค่ล็อกแค่ใบเดียวนะครับ cost มีแค่นั้นเลยนะครับไม่ต้อง counter blast ด้วยนะครับก็จะบวก 1,000 ตามการ์ดใน soul แล้วก็ถ้ามี 6 ใบขึ้นไปก็จะบวกคีซึ่ง 6 ใบขึ้นไปนี่มันง่ายอยู่แล้วนะครับผมก็คือตัวอาร์มอนรีเวิร์สเนี่ย ก็จะสามารถตีได้2คีทุก turn แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันแค่ล็อกแค่ใบเดียวไง counter blast ก็ไม่ต้องเสียนะครับผมตีแรงด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้ายิ่งปล่อยไว้นานเนี่ยตัวอาร์มอนจะตีแรงขึ้นไปเรื่อยนะครับผม ทำให้ต้องรีบปิดให้ได้นะครับผมไม่งั้นก็จะโดนตี2คีทุก turn อย่างนั้นแหละนะครับผมทำให้ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนรีเวิร์สนะครับมาอยู่ที่อันดับที่1เลย เป็นยังไงบ้างครับกับ10อันดับ unit ที่ดีที่สุดของชินโจเทสึนะครับใครที่ชอบดาร์กอีกูล่านะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือใครคิดว่าตัวนี้ต้องติดก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม10อันดับข่าวหน้าครับไม่ต้องลุ้นกันเลยครับกับ10อันดับ unit ที่ดีที่สุดของซูซึงาโมริเลนนี้ ก็ทุกคนรอคอยตัวนี้มานานมากนะครับผม ก็ขอโทษทุกคนที่กักไว้นานด้วยนะครับผมนี่ ก็รอรับชมได้เลยผมว่าต้องมี unit หลาย ๆ ตัวที่ทุกคนชื่นชอบแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Frank ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย